สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม Idora Phantasy Star Saga นะฮะ ก็วันนี้เป็นวันแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็ Happy New Year นะฮะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค เราได้ตั๋วจาก Happy New Year Login Bonus นะ ก็อย่างที่รู้กันว่า อ่า ตั้งแต่วันคริสต์มาสที่ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยว่างนะฮะ เพิ่งมาว่างวันนี้นะ วันนี้เราจะมาดูว่ามีตู้อะไรบ้างแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้ผมกะจะมาสุ่มตู้กาชาทั้งหมดที่มีเลยนะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นตู้พวกเจนเก่าก็อาจจะไม่ได้สุ่ม โอเค วันนี้เราจะมีตู้ อืม Happy New Year นะ ก็จะเป็นตู้ข้างหน้าแบบนี้เลย เป็นตู้ pick up สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีสเตล่าปีใหม่ มันก็มีจีเซลปีใหม่ แล้วก็โรซาลินปีใหม่ อันนี้จะคล้ายกับตู้คริสต์มาสที่ผ่านมานะฮะ ตู้คริสต์มาสเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ว่าผมลงในกลุ่มอธิบายไว้แล้วว่า เออ มันจะมาทรงนี้นะ อารมณ์ประมาณนี้ โอเค เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง วันแรก วันแรกของเดือนเนี่ย อ่า ต้องอธิบายก่อนเนาะ เกมเนี้ยวันแรกของเดือนเขาจะเรียกว่าวันแห่งอีโดล่าฮะ ก็จะได้ของ login bonus ด้วย อย่างเช่น อ่า เพชรห้าร้อย ของตั๋วอะไรพวกเนี้ย ซึ่งผมน่าจะรับไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นวันแห่งอีโดล่า ก็จะสุ่ม สุ่มฟรี สิบ ครั้งได้ในวันเดียวนะ แต่ประเด็นคือเลกาชา ห้าดาว สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกตัวก็โอกาสความเป็นไปได้ก็ประมาณเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์สามแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือได้ยากอยู่ แล้วก็มีตู้กาชากดฟรีให้นะ หนึ่งวันต่อหนึ่งรอบ ซึ่งตู้นี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่กี่วันวะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมไปอ่านรายละเอียดอีกทีกันแล้วกันนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตู้กดปกติ อันนี้ก็เป็นตู้ที่ใช้ตั๋วได้นะครับ โอเค ที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้นี่นิดนึงนะ ผมขออนุญาตไปไปดูรายละเอียดนิดนึง มันมีตู้กดฟรี Happy New Year เนี่ย ผมว่าผมต้องอ่านรายละเอียดนิดนึง อันนี้มั้ง น่าจะใช่ อ่า ใช่ โอเค ตู้เนี้ย คุณสามารถกดหนึ่งวันได้หนึ่งครั้ง ได้ก็คือหนึ่ง อ่า หนึ่งวันต่อหนึ่งครั้ง สุ่มได้สิบตัวนะ จนถึงวันที่สิบเอ็ดเลย ก็เอาง่ายๆคือตู้เนี้ย เราจะสามารถสุ่มได้สูงสุด หนึ่งร้อยตัวนะ เพราะเขาเขียนแล้วว่าได้มากสุดร้อยตัว ถ้าคุณออนทุกวันนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้รายละเอียด ทีนี้เราจะมาสุ่มกาชาเลยแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาจากเริ่มเริ่มจากตู้นี้ก่อนแล้วกันนะ ตู้วันแห่งอิโดล่าเรามาดูกันว่าเราจะเกลือกันไหม สมุดสีลุ้งไหม หรือวงลุ้งก็ได้อ่า ก็กะแล้วล่ะ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด นะ วงลุ้งไหมไม่มี สีทองอันเดียวอืม ไม่น่าจะลุ้นได้นะ ข้ามไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเกลือนะฮะ ถ้ามันยังมีแบบ Stargate ขึ้นมาหรืออะไรพวกเนี้ย ก็ยังพอลุ้นได้หน่อยโอ้ เดี๋ยวขอเวลาไปขายของนิดนึงอ่าหมายถึงขายตัวละครทิ้งนะฮะ รอสักครู่ โอเคเราจะมาเริ่มกดตู้สุ่มกาชาฟรีในปี สองพันยี่สิบสอง กันนะซึ่งตู้เนี้ยมันจะมีวันละครั้งจนถึงวันที่ สิบเอ็ด นะก็คิดว่าน่าจะพอถึงวันที่ สิบเอ็ด ปุ๊บตู้หายเลยนะ เพราะฉะนั้นตู้ในวันนี้เนี่ยเราจะกด สิบ ครั้งแรกก่อน มาเลย เออเราลืมเราลืมดูเดทเนาะว่ามันมีเท่าไหร่ น่าจะเกลือนะน่าจะเกลือ วันนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะฮะ เพราะที่บ้านกำลังเตรียมงานฉลองกันอืม ฮะ ได้เจเน่ไว้น้ำว่ะ ได้เจเน่ไว้น้ำนะ เออใช่ ได้เจเน่ไว้น้ำมานะฮะก็เดี๋ยวเป็นว่า เราจะมาสุ่มที่เหลือกันมีอะไรบ้าง ก็จะมีไออันนี้คือดีมสตาร์เฟสที่จะสุ่มได้วันละครั้งอยู่แล้วมา สตาร์เกตไหมไม่ ไม่ไม่ลุ้นนะฮะเพราะว่ามันไม่มีสตาร์เกตไม่มี วงลุ้งมา น่าจะเป็นสี่ดาวแหละ โอเคเป็นเคียร่านะ เอ้ยเคียร่าป่ะเออไปจำอีกตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวอันนี้จะเป็นตู้กาชาปีใหม่เอาจริงๆกาชาปีใหม่อ่ะกับกาชาคริสต์มาสที่ผ่านมา กาชาคริสต์มาสเนี่ยมันจะเก่งแค่ตัวเดียวมั้งหรือสองตัวเนี่ยก็คือเกลด้าคริสต์มาสกับอ่า มาทุอิซันต้านะแต่ว่าตู้นี้เนี่ย มีน่าใช้อยู่แค่ประมาณตัวเดียวก็คือสเตล่าปีใหม่นะฮะ ถ้าเกิดสุ่มได้มาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันก็ได้นะสุ่มตู้สเตล่าปีใหม่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ มาแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเรามี เรามีไอ้นี่ไหมไอเหรียญกาชาลีน่าโอ้โอเค โอ้มีอีเวนต์ให้เราไปทำใช่ไหมเอออย่าไปล่า อย่าไปล่า <laughs> อันเนี้ยเป็นอีเวนต์ปีใหม่ที่ผมจำได้นะ มันไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกิจกรรมอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยผมลืมไปหมดแล้วมันมันของปีที่แล้วนู้นอ่ะอ่า มันเป็นของ น่าจะเป็นช่วงปีที่สอง ช่วงช่วงที่ปีหนึ่งไปปีที่สองอ่ะที่ว่ามันจะมี กิจกรรม แสดงว่าวันนี้มีอีเวนต์ของนี่เหรอเดี๋ยวไปดูอีกที วันนี้มีอีเวนต์ป่ะอีเวนต์ของปีใหม่ โอเคเราได้ เราได้นี่มานะเราก็จะไปสุ่มเลย โอเค เราจะมาสุ่มกัน เอาจริงๆสิ่งที่ผมหวังเนี่ยก็คืออยากได้สเตล่าปีใหม่ไม่ก็จีเซลปีใหม่ก็ได้ สองตัวเนี้ยคือผมเอามาสะสมเฉยๆแต่ว่าสเตล่าปีใหม่เอามาใช้ใน arena ได้อยู่นะ โอเคเรามาสุ่มกัน สีทองลุ้งไหม สีทองลุ้งไหมไม่ ไม่วงลุงด้วยแต่เยอะ ไม่มีข้ามอีกข้ามยาวๆนะฮะ ข้ามยาวๆฮะรู้เลยว่าน่าจะสีดาวล้วน อืมไม่มีไม่มี ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราก็กะไว้แล้วล่ะ เราก็กะไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดอื่นๆกันต่อนะ ไอ้ตู้นี้เนี่ยผมยังไม่ได้กดเลยนะของสัปดาห์นี้ ซึ่งเราจะมากดแล้วกัน ไอ้ตู้ สามพัน เพชรการันตีมันจะเรียกว่าการันตีไม่ไม่ถูกจิ้มเลือกตัวละครได้นะฮะ ซึ่งอ่าคราวนี้ผมจะเลือกใครดีเนี่ยอืม เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันตัวนี้ เพราะว่าผมถูกใจตัวนี้มากเลยเอาไปลงฟาร์มได้เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาเหลือเราจะมาฟาร์มให้ดูแล้วกัน ทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมยังไง มา วงรุ้งอยู่แล้วล่ะ มีตัวเดียว
この思い。
ว้าว เกลือต้อนรับปีใหม่สุดยอดไปเลย โอ้โห มีสีสีรุ้งอันเดียวที่อยู่เป็นตัวการันตีนะ แล้วที่เหลือนี่คือสีฟ้าล้วน สุดยอดเลยว่ะต้อนรับเกลือปีใหม่ สุดยอดสุดยอด เกมนี้นี่มันสุดยอดจริงๆ เฮ้ยโอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ไอ้นี่กันเนาะ ไอ้ตู้ธาตุ ก็เรามีอันนี้ เรามีอันนี้เนาะ ก็คือธาตุลมห้า ห้าใบ แล้วก็จะมีธาตุดินสองใบ โอเค เรามีครบนี่หว่า อ่า เอาจริงๆเนี่ย แต่ละตู้เนี่ยผมอยากได้ตัวใหม่ทั้งนั้นแหละ ก็คือเมวี่ธาตุไฟถ้าได้นะ ไม่ก็โอเดฟ โอเค เรามาลุ้นกัน เพราะว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ อะมาลุ้นในตู้เนี้ยมีโอกาสได้มากกว่า สีทองลุงไหม ไม่มี ลุงไหม ไอ้สีทองมันมีอยู่แล้วล่ะ โอ้โห ไม่น่าจะได้ว่ะ ดูทรง อ่ะ ดูซะหน่อยแล้วกัน เคียร่า ซันดรา ริวคาอง ซันด้านะฮะ เกลือยับยับ ธาตุไฟนี่คือตัวละคร ตัวละครมันน้อยสุดเลยนะ โอ้ เต็มอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวไปขายที่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน แป๊บหนึ่ง โอเค เรามาลุยตู้ ตัวละครธาตุน้ำนะ ซึ่งตู้ตัวละครธาตุน้ำเนี่ย เป็นตู้ที่เหล็กกาชาห่วยที่สุด เพราะว่าตัวละครธาตุน้ำมันล่อทุกตัวเลยฮะ ก็คือ ศูนย์จุดหกสองห้า นะฮะ คือมันมีมากกว่า สิบ แน่ๆ แน่นอนอ่ะ น่าจะประมาณ สิบห้า ตัวหรือ สิบสี่ ตัวนี่แหละ ที่เป็น ห้า ดาว เราก็จะสุ่มให้หมดไปเลย ถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนเนี่ย ก็คงเป็นตัวละครใหม่ที่ไม่เคยมี เป็นเอมม่าก็ได้นะ หรือไม่ก็เป็นพวกเอลวิงก็ได้ แต่เอลวิงเนี่ยผมรู้สึกจะล้นแล้วล้นอีกนะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีสเตล่ามา ไม่มีสตาร์เกตมา เป็นใคร อืม นาเดีย แต่ไม่ อี เอ็กซ์ <laughs> นาเดีย นาเดียสองตัวเลยอะ แต่ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ เออ ถ้าเป็นนาเดีย อี เอ็กซ์ เนี่ยผมยังพอรับได้นะ อ๋อ ยังไม่ตันไง ยังไม่ครบ โอเค เดี๋ยวตัวละครธาตุลมมีใครบ้างวะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง ตัวละครธาตุลม ตัวละครธาตุลม ทำไมมีแต่ทอเพียงวะ <laughs> จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ อ่า ทอเพียง อี เอ็กซ์ ผมมีอยู่แล้ว ครบสองตัวนะ โทโทนอตโต ล็อกซันเน่ เออ ผมยังไม่มีล็อกซันเน่ ผมยังไม่มี ใช่ใช่ ก็ถ้าได้มาก็โอเค แต่เสียดายตู้เนี้ยมันไม่มีสตาร์เฟสแค่นั้นเอง ไม่มีคีเมน ไม่มีอะไรพวกนี้ โอ้ การันตีห้าดาวหนึ่งตัวนะ เป็นตัวไหน มีตัวเดียวด้วย สตาร์เกตก็มา
この思い。
ตัวไหนวะ อ้าว ตัวแรกด้วยนะ โอ้ มิ้น ยังไม่ตันครับ ยังไม่ตัน เอ๊ะ หรือว่าตันแล้ววะ มิ้นมันถือว่าตัวละครธรรมดาเหรอ มิ้นน่าจะสตาร์เฟสนะ เพราะว่าเป็นโซดีอาร์ตนี่ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าไอ้พวกตัวละครเจนเก่าอ่ะ ผมน่าจะยังไม่ตันอยู่มั้ง ดูในนี้ก็ได้ เออ ยังขายสามตัว ได้ได้ได้ ยังขายสามตัว ได้อยู่ โอเค เราจะมาลุย ตู้สุดท้ายแล้ว ก็คือตู้ธาตุดิน ที่หลายคนอยากได้มากที่สุด ก็คือตู้นี้มันมีตัวตัวละครเก่งเยอะอย่าง อ่า เมซาร่านะ เมซาร่า อี เอ็กซ์ แล้วก็ตัวท ไม่ใช่โทโทนอตโตสิ อ่า โปโปพุดดิ้ง อี เอ็กซ์ นะ แต่ตู้นี้บอกได้เลยว่า <laughs> ค่อนข้างตัวละครน้อยสุดนะ แล้วก็จะมีโอกาสได้พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกตัวละครธาตุดินเนี่ย มันก็จะมีเก่งๆปนๆกับ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะ สตาร์เกตไหม ไม่มี น่าจะเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มา เอ่อ คิริออนนะ ไลเนอร์ โอ้โห เราได้ลูกน้องของ ไม่จะเรียกว่าลูกน้องก็ไม่เชิง ครอบครัวของแจสป้า ต้องพูดอย่างนี้ พวกเราคือครอบครัว <laughs> หน้าตา หน้าตาดอมของฟาสต์ฟูเรียมาเลยนะ <laughs> พวกเราคือครอบครัว ด้วยพลังแห่งครอบครัว โอเค เรามาดูอีเวนต์กันว่ามีไหม แต่คิดว่ามีแหละ คิดว่ามี มันเป็นอีเวนต์ปีใหม่นะฮะ มา อ่า อีเวนต์ปีใหม่แหละ ใช่ ก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน อีเวนต์ปีใหม่ของกลุ่มอัศวินแก่ขาว มา เป็นเนื้อเรื่องครับ ไม่มี ไม่มีต่อสู้นะ แสดงว่าเราเล่นดูไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นปีใหม่ของกลุ่มอัศวินแก่ขาวนะ ก็เหมือนของปีที่แล้ว เออ น่าจะใช่ อืม เลือกข้อแรกไป เลือกข้อแรกไปแล้วกัน ผมว่าถ้าเป็นของปีก่อนนู้นน่ะ รู้สึกว่า ปีแรกสุดเนี่ย เป็นสเตลล่าปีใหม่ ผมจำได้ แล้วก็ต่อต่อมาปีที่สองเนี่ย ตอนที่เนื้อเรื่องเกมจบแล้วอ่ะ อ่าหมายถึง อี พี ที่หนึ่งนะ ก็จะเป็นโรซาลินปีใหม่ แจสป้าแพ้ แจสป้ากับโรซ่าเล่น เล่นกีฬาของปีใหม่อ่ะ ที่ว่าถ้า ถ้าตีลูกขนนกตกพื้นอ่ะ ต้องโดนเขียนหน้าบนหน้าอย่างเงี้ย เออผมแอบเสียดายบางตัวนะ มีชุดปีใหม่แต่ว่านั่นแหละฮะ มีแค่ซิมโบ โอ้ คารินก็มีเหรอ โอเค เราก็จะไปอย่างเล่น speed นะฮะ โอ้ จีเซลแพ้เหรอเนี่ย โดนเขียนเยอะเลย โอเค ก็คือจะเป็นการละเล่นส่วนใหญ่ การละเล่นแหละ การละเล่นไอ้ลูกขนนกของปีใหม่เขาอะที่ว่า เออ ถ้าเรารับลูกไม่ทันหรือว่าแพ้เนี่ยโดนเข็นนะบนหน้านะฮะ โอเค ก็จะมีสามระดับเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์สักรอบหนึ่งแล้วกันนะว่าทีมที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ยคือทีมยังไงนะ ตอนนี้ผมทำสาม turn ได้ทุกครั้งนะ นี่คือทีมที่ผมแนะนำให้ทำนะฮะ ก็คือทีม Commander นั่นเอง โดย key หลักเนี่ยก็คือต้องมีอ่ารันบริดมีลินซีนะฮะ แล้วก็มีอ่าอีเฮลมาแล้วก็แอสเทียนะฮะ ต้องมีสี่ตัวนี้ถึงจะ loop ได้นะฮะ ถึงจะ loop สาม turn ได้นะฮะ เพราะว่าทีมนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าคุณจะสามารถโจมตีในตอนท้าย turn ได้ ทั้งสาม wave เลยนะ ซึ่งเกมอื่นอ่าทีมเนี้ยมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละ ก็คือมันจะมีโจมตีในตอนท้าย turn ได้ ถ้าเป็นเกมอื่นผมไม่แน่ใจนะว่ามีไหมระบบเนี้ย แต่ว่าเกมเนี้ยค่อนข้างเด่นเรื่องมีโจมตีก่อน เป็นคนแรกโจมตีท้าย turn อะไรอย่างเงี้ย โอเคสู้กับ อ่าแจสปากับคาริน
その程度か。蹂躙の時間だ。
ไปกระทืบมันไป ทีมนี้ค่อนข้างจะประหลาดนิดนึง
力とはこう扱うのです。
เพราะว่าทีมนี้นอกจากจะตีแรง แล้วยังมีโอกาสเหน็บชาได้ด้วย เพราะว่าอีเฮลมาเวลาสุ่มโจมตีท้าย turn น่ะมันจะมีการเหน็บชาได้ โอกาสติดเหน็บชาให้
愉快だな。
เอ๊ะ ลืมใช้ทำให้ตายปะ
勝利とは敗北と紙一重に過ぎません。
เออ ลืมใช้ถ้าไม่ตายไม่เป็นไร เพราะว่าตามหลักแล้วมันต้องใช้ถ้าไม่ตายด้วย เออ ไม่ไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตาย ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเล่นให้ดูเฉยๆว่าทีมผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบเอาแล้วกัน เราก็จะได้ของอีเวนต์มานะฮะ ก็เกมหลักๆก็จะมีแค่ประมาณเนี้ย เล่นสามด่าน แล้วก็จะปลดได้อีกด่านหนึ่งมั้ง ปลด ก็เล่นปลดด่านไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมบอก แล้วกันว่าแต่ละด่านให้ทำไง ด่านแรกเนี่ยคือไม่มีคนตายผ่านด่านภายใน สิบห้า turn แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายนะ ไอ้ด่านระดับกลางเนี่ยก็คือไม่มีคนตายใช้ถ้าไม่ตายหนึ่งครั้ง สลับทีมหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ อ่าด่านที่สามเนี่ยก็คือด่านระดับสูง ระดับสูงเนี่ยก็คือ ไม่มีคนตายนะ แล้วก็สลับทีมหนึ่งครั้ง ผ่านด่านภายใน สิบสอง turn นะ แต่ตรงนี้เขียนว่า สิบสอง turn ขึ้นไปเหรอ ไม่ดิภายใน สิบสอง turn ไปอย่างต่ำเออ ก็คือภายใน สิบสอง turn นะต้องผ่านให้ได้นะ โอเค เรามา ดูของอีเวนต์กันว่ามีอะไรบ้าง ที่แน่ๆคือมีซิมโบฮะ มีซิมโบปีใหม่สองไม่แน่ใจว่าซิมโบได้จากการสุ่มกาชาป่ะ ไอสุ่มตู้อีเวนต์น่ะ อ๋อ ก็คือเอาตู้อีเวนต์ โอเค คือตู้เนี้ยเราจะต้องเอาของอีเวนท์ที่ได้จากอีเวนต์ปีใหม่ตะกี้เนี่ยมาสุ่มนะ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมบอกแล้วกัน ก็คือมีตู้กาชาด้วยนะ มีตู้ มีตั๋วกาชาไอสีฟ้า แล้วก็จะมีสุ่มสิบครั้ง นะ ก็คือมีไอเทมมากมายนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะได้ตัวละครด้วย คือในเนี้ย มันจะมีลุกด้วย มีเคนเบลไอเคนเบล อี พี ที่สองนะ แล้วก็มีพวกไอเทมต่างๆนะ ส่วน ดูตามนี้ก็ได้ฮะ ก็มีบอกอยู่ อันนี้ก็จะมีโคโคล็อกกับโลกิ อี เอ็กซ์ แล้วก็จะมีออฟไท เอ้ยไทออฟ มันเขียนว่าไทออฟ แต่ผมเรียกออฟไท แล้วก็จะมียูริปีใหม่ ต้องเรียกอย่างนี้ มันจะจะเรียกยูริปีใหม่ก็ไม่เชิง คือผมเรียกยูริ หนึ่งจุดห้า ปีอ่ะ เพราะว่ามันเป็นยูริหลังจบ อี พี ที่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะมี Limited Draw กับ อ่า Platinum Draw ให้สุ่มหานะ ก็คือเอาง่ายๆอีเวนต์เมื่อกี้ก็คือกดฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาของอีเวนต์มาสุ่มตู้กาชาแค่นั้นจบนะ มีแค่นั้นเลย นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเล่นอีเวนต์นอกรอบแล้วกัน เพราะว่า ทีมของผมอ่ะ มันไม่ชอบใช้ทำให้ตายบ่อย โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปดูร้านช็อปก่อนเผื่อมีอะไร เพราะว่าเวลาร้านช็อปใหม่อ่ะ มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนร้านค้าด้วย ก็ผมให้แนะนำให้แลกไอ้นี่ทุกครั้งนะ ก็คือ Platinum Draw นะ แล้วก็จะมีอันนี้เกลือไม่ต้องเสร็จเกลือไว้ก่อน อันนี้ก็ต้องแลกนะฮะ ตุ๊กตาแลกไปเลย แลกเข้าไป สิ่งที่ผมจะ แลกต่อไปเนี้ย น่าจะเป็นไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นน่ะ เออ โจ๊กเกอร์ไทป่ะ โจ๊กเกอร์อยู่ไหนวะ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ อ่า ไม่ใช่ เออ นั่นนี่ เราขาดอีกเท่าไหร่นะ เหมาหมดแล้วกัน ค่อยว่ากัน <coughs> โอเค อันนี้คือ
しっかり鍛えて
อันนี้คือแบบ
みんなで強くなろうね。
เรามาไอ้นี่เลยนะเนี่ย คือมาสุ่มกาชาปีใหม่ แล้วอธิบายให้หมดเลยว่ามีอะไรบ้าง นะ เพราะว่าเราเหลือเวลาอีก สิบสอง วันแล้ว ก็คือวันนี้ตั้งนับตั้งแต่วันนี้นะ ก็คือวันที่หนึ่ง เพราะวันที่ สิบสอง เนี่ย เขาจะปิดบริการเกมนี้แล้วนะฮะ ก็ผมคิดว่าน่าจะทำสรุปทันแหละ คิดว่านะ
しっかり鍛えて
ถ้าเกิดผมไม่
みんなで強くなろうね。シンボルを集めて強化してくださいね。
ติดธุระอะไรอีก อืม อัพ เพราะตอนนี้ผมถึงทำถึงบทที่สิบแล้วแหละ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะสรุปยังไงดีวะ เพราะฉากสงครามมันเยอะ อืม แต่คิดว่าเดี๋ยวจะทำสรุปให้สั้นๆแล้วกัน ไหนดูซิ อ่า ที่เราต้องการคือโจ๊กเกอร์อ่ะ มันต้องเป็น rarity เออ นั่นแหละ อัพไป critical เหรอ ไม่ค่อยจำเป็น เราต้องการพลังโจมตีมากกว่า แล้วก็บวกอีกทีหนึ่ง เยี่ยม อืม โจมตีดีกว่า โอเค เราได้อาวุธของวิตอเรียครบแล้ว ก็คงจะได้ทำรีวิวแบบเต็มสูบแล้วล่ะ คิดว่านะ แต่ของฟารี่คงอาจจะทำแบบอธิบายคร่าวๆว่ามันเป็นตัวยังไงแล้วกัน
シンボルを集めて
ก็น่าจะประมาณนี้ในคลิปหน้าก็จะมีวิตอเรียกับฟารี่รอเลยนะฮะ
強化してくださいね。
ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในในคราวหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย